ไป
ไปค่ะ
ตัด
เงินหายร้อยหนึ่งด้วยเมื่อกี้
สี่พันห้าสองลดห้าร้อยกับกางเกงกีฬากีก้าจ้ะ
หายจริง หายจริง ดีนะลองตาเลียง
ลูกรีวิวส่งฟรีนะ
ตกไปตรงนั้นแหละฟ้าบางทีเรากินก๋วยเตี๋ยว
รีวิวก่อนนะดูมูหลอดปะ
ตกนั่นแหละตอนที่เขาดึกโทรศัพท์ เป็นแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยเอาไป
ลูกไหวยอมสิ
ไม่ได้เอาแบงค์ห้าร้อยเข้าไป กางเกงนี่นะครับกางเกงกีฬา มาแล้วจ้ามาอีกแล้ว หน้าร้อนเตะบอลอย่างเดียวฮะนี่ คุมไว้ <laughs> เล่นเองเล่น
ขาดู
เล่นเองมุก
ขาไซนะลูกค้าขาไซ
พระลายพระไฟ
เซิร์ฟ
ลูรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมเอาดอ
ใส่เปล่า
อุ้ยน่ารักนี่ใหม่มาก
ขาดูนี่แบรนด์ดูแบรนด์ แบรนด์มือมาเลยลูกค้าดู
โอ้แชมเปี้ยน
ใหญ่มาก แชมเปี้ยนอันดงอันเดอร์ลูกค้า
ไนกี้
เซิร์ฟนะนี่เซิร์ฟเซิร์ฟ
อันเดอร์นี่
โชว์ด้วย
แบรนด์จุกๆไปเลยค่ะเปิดมาไม่กี่ตัวก็แบรนด์ทั้งนั้น
นี่ลูกค้าไปห้อยเลยลูกค้าไปห้อยไปห้อยไปห้อย
อันนี้อะไรนะฝาก
ไหนมองไม่เห็นนะใส่แป๊บค่ะ
จำไม่ได้
มีอยู่แล้วเยอะแยะอันนี้
อะไรลาอะไร
รัสเซล
รัสเซลรัส
ลาเซลใช่
เออ
เซล
และทรงรัสเซล
ลาลานี่แหละ
มีวงมีแบรนด์อยู่แล้วนะลูกค้านะแบรนด์เยอะอยู่แล้ว
ใครถามหากางเกงกีฬานะคะ เปิดรีวิวให้แล้วค่ะ สี่พันห้า
ใช่
ลูกรีวิวส่งฟรีค่ะ
นี่ดูยางซะก่อนนี่ดึงดึง
ไนกี้ลูกค้า โหกลับด้านยังสวยเลยยังเห็นละนั่นดิ
อันนี้เซิร์ฟ
อ่ะ เซิร์ฟเซิร์ฟ
กางเกงกีฬาวิ่งได้นะคะ เล่นเซิร์ฟได้ทะเลได้
ใส่วิ่งใส่ออกกำลังกายลูกค้าใส่เล่นนงเล่นน้ำได้ลูกค้าแกงเซิร์ฟ
กีก้าสองรุ่นลดห้าร้อยลูกค้า
ไนกี้
แบรนด์ช่ำๆเหมือนเดิม
นี่ ไนกี้ลูกค้า
รับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะ
ปักด้วย
จอแดน
กางเกงบาสกางเกงบอลกางเกงเซิร์ฟกีฬารวมเน้นชายจ้ะ
อาดิดาส อาดิดาส
ตัวนี้เน้นชายนะลูกค้า แบรนด์จุกไป
เคอเร่จ้าเซิร์ฟเคอเร่
เชฟเคอรี่เข้ามา
คาไซนะลูกค้า คาไซนะลูกค้านะ
แชมเปี้ยนจ้ะ เล็ก
ไปเลย
ใหญ่มาหมด รัสเซลจ้ะ
นี่เลย
นูติก้าไม่ใช่เออใช่
นี่เซิร์ฟ
นูติก้าเซิร์ฟ อันนี้แบรนด์อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกลูกค้า เดี๋ยวไปเรียนก่อน อาดิดาสจ้ะ
คาไซนะลูกค้านะคาไซนะเคอเร่บอกอะไร เนี่ย อะไร
เอเวอร์ลาสค่ะ
อะไร
เอเวอร์ลาสไง
เอเวอรัส
อาดิดาสน่ารัก
สอยลูกค้า
ไหนอาดิดาสเหรอ
นี่
แขวนไหมเราไม่แขวน
แบรนด์อยู่ไหน
ลูกรีวิวแจ้งนะ
อาดิดาสนะลูกค้าชายขา
ตัวนี้ปัก
ชายขาเลย ชายขาเลยลูกค้า
กดยัง
เมื่อไหร่ว่าแก
กดแล้ว ลูกค้าลูกรีวิวส่งฟรีนะคะ ลูกค้า สี่พันห้าร้อย บาท
สี่พันห้านะจ๊ะส่งฟรีเหมือนเดิมลูกค้า
ไนกี้
ทันรอบส่งวันนี้นะทันรอบส่งลูกค้า พูม่า
ใครอยากจะตุนของช่วงก่อนส่งหยุดสงกรานต์รีบๆเลยนะคะ
เออ
เดี๋ยวจะปิดยาวไม่มีของขายนะคะ
อีก เอออีกลูกอีกอีกยาวไป
เออ
มาแล้วเฮ้ย
ยาวไปยาวไปยาว ยาวอย่าให้ไอพายาวไป
มาช้าแต่มานะฮะ
เออ
เซิร์ฟ
เออ
ยาวไปลูกยาวไปเออ
เออเล่นบาสได้ด้วยวิ่งได้ด้วยนะลูกค้านะ
พี่องงงเลย
ต่อเนื่องต่อเนื่องโอ้
เออ เออ ยาวไป
อ่าดีดัดยาวไปจัดไป
ยาวไป อย่าให้ไอพา
เรียกมาเรียกมา
นี่มีบงมีแบนครับบงครับแบนนะลูกค้านะ
เดี๋ยวมันโอนเงินอีกเดี๋ยว
หน้าร้อนไปเล่น
โวคอม
มันโอนเงิน
ทะเลนะคะไปเล่นทะเลได้เลยค่ะ
เอ อ
มาแล้ว
ดีเซลสวยมาก
ยาวไปลูกยาวไป
กินน้ำก่อนคอแห้ง
กีฬา
อย่าไปยอมโอ้เร็ว
มีกีฬากีฬามีทรงมีเซิร์ฟนะ
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
อย่าไป
ลูกค้า
เร็ว
ยอม
อันเดอร์โอ้ย
สตาร์
อาดิดาสอันเดอร์วะเหรอ
เติมตัว เติมตัว
สอย
สวยสวยสวย
สอยสอยสอยทุกตัวเลยสอย
นะนะใครเอาลูกรีวิวแจ้งนะรับหลายกระสอบมี
อาดิดา อาดิดา
ได้ซื้อเยอะรถเยอะนะ
ราคาส่งให้อันเดอร์ค่ะ
จะเหมาได้นะลูกค้านะซื้อเยอะรถเยอะมีราคาส่งราคา rate นะเนี่ยอันเดอร์โอ้ย
รับหลายลูกแจ้งได้เลย
อาดิดาส อะไรมาพูดจะอันเดอร์อันเดอร์วะ
อันนี้ under
ถูกแล้วถูกแล้ว
อันนี้ under
อาดิดาสอาดิดาสก็พูดอันเดอร์อยู่
รีบไง
under
อืมกลัวเขาแย่ง
รีบเขาตัวขาว
ดีนะเย็น
ตายเลยทางสาร
ศักดิ์สิทธิ์
ไม่สงสาร
เสือเขารออยู่
เออ เออร์เบิร์นค่ะ สวยมากเซิร์ฟ
อืม
เฮ้ย
ไนกี้
ไนกี้มั้งเนี่ย
ใช่ ตัวนี้วอลคอมลูกค้า
ออดอวอลคอมวอลคอม
ไน ไนกี้นะงานปักลูกค้า
ไนกี้
อันนี้เจเจ
เจเจก็มา เซิร์ฟมากีฬามา
ประมาณสองร้อยแปดสิบ
อันเดอร์สองร้อยแปดสิบตัวคร่าวๆจ้ะ
บวกลบนะบวกลบบวกลบ
ตกตัวละสิบกว่าบาทนะคะ ตัวละสิบกว่าบาทนิดๆ
อืม
ยาวไปลูกยาวไป
เดี๋ยวไป ต่อเลยจ้ะ
ไม่ใช่พุงนะไม่ใช่พุง เดี๋ยวโอ้ยอย่ามองหน้าผมนะ
ทำไม
อาดิดาสจ้ะ
ยาวไปลูก
ป้ายวินเทจ
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
สอย
อย่าไอพานะลูกยาวไป
โอ้พี
เออ่น่ารักอะเก่งอย่างนี้ใส่ดู
เจกีฬา มีบงมีแบรนด์นะลูกค้าค้าแบรนด์นะแบรนด์บึ้มบึ้มนะแบรนด์บึ้มบึ้มนะโปโลก็มาไป
ดีนะวันนี้ไม่ร้อนมาก
อืม
คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ตัวละสิบกว่าบาทเองค่ะ
เออจำนวนเยอะมาก
สวยโอ้ย summer กำลังมาหน้าร้อน
เออ
สิบ
ไป
สิบกว่าบาทก็สวยหรูดูแพงนะ ไปห้อยป้ายโหนเลยทอมมี่ปะเนี่ย
ขามันสอยนะ มันสอยนะ
จริงลูกค้ามันสวยนะลูกค้านะ
แบรนด์จุกอยู่นะ
เดี๋ยวเราไม่ได้อ่านในทุกตัวนะ
ว่ายน้ำห้าลูกให้เขาไปเลย น้องมิ้น น้องมิ้น
เออดีดานี่สวย
เอ็ดดี้จ้ะ เกงเซิร์ฟ
วาย
อาดิดาสนะลูกค้าอาดิดาสนะ
ฮาวาย เสิร์ฟไปเที่ยวทะเล
เซิร์ฟนะลูกค้าเซิร์ฟ
รวมกางเกงกีฬาเน้นชายนะลูกค้านะเน้นชายรวมกางเกงกีฬามาเลย
ไนกี้ ไนกี้
ลายพวงอันนี้แดเนียลค่ะ
ไนกี้นะลูกค้าไงแบรนด์ปักนะลูกค้างานปัก
อืมค่ะเอาแปล
ไนกี้
แปลให้ด้วย
เดนเนียล
แปลให้ด้วย
ไนกี้นะลูกค้าอันนี้ก็ไนกี้นะ
สบายสบายนะลูกค้าหน้าร้อนบ้านเราต้องใส่แบบนี้แหละ
ใช่ต้องจัดแล้วลูกค้าจัดแล้วนะ
บิลบองจ้ะ
ถึงเวลาแล้วนะลูกค้าถึงเวลาของเขาแล้ว
เซิร์ฟมีกางเกงกีฬามีคุ้ม
ไนกี้
ใส่ออกกำลังกายใส่เล่นน้ำใส่ไปเที่ยวลูกค้าใส่อยู่บ้าน
มาก
อืมสบาย
สบายๆลูกค้าเดินตามทรงตามสวน
อืม
ห้อยไปห้อยมาสบาย
ต้นมงต้นไม้ขึ้นไปโดด
มา
สบาย
ขึ้นโดดลงได้หมดลูกค้าเซิ
แล้ว น้องตามมาแล้วจ้า
ร์ฟ
อ่าน้องตามมาไปยาวไปอาดิดาสค่ะ
น้องตามมาเดี๋ยวน้องโอมาตาม
ไม่ได้พูดนะพูดแล้วคาออกนะ
มาเร็ว
เออ
เออคาเก็บเอาไว้
พูราคาอยู่ไม่ได้นะบอก
ใช
เออ
ก่อน่
ไปจัดไป
โอ้ยอย่าแพ้ลูก
เออ
โอ้ต่อมาเพลงเพลง
การมัน ได้ใช่ไหม
ได้พี่เพลงละ
มาแล
กีฬาเซิ
้
เทียบ
ร์ฟเซิร์ฟมาหมด
วมาช้าแต่
ยางดี
นะลูกค้านะยางเขายังดี
มานะ
อยู่เลยลูกค้าผ้าก็สะอาดนะ
North Face ค่ะ North Face
มาช้าแต่มาจ้าเดี๋ยว
ลูกค้านะ
จ้า
North Face มาแล้วจ้า
เดินไอ้อันนี้อะไร
ตัวเมื่อกี้ตัวเดียวก็คุ้มแล้วลูกค้า
อันเดอร์
มือหนึ่งตัวละสี่พันกว่าบาท
อันนี้อันเดอร์
โอ้โหตายแล้วแพงขนาด
เสื้อหนาวตัวละหมื่น
คุ้มเลยตัวเดียว เออ
North Face ออกไปแล้วนะคะ Nike Adidas ออกไปหมดแล้วค่ะ
พูมงพูม่า
แชมเปี้ยนจ้าตัวนี้
มีอีกเยอะแยะเลยค่ะ
ไปแล้วแชมเปี้ยนออกนี่อันเดอร์อันเดอร์ลูกค้านี่ไปจบ
คนแย่งกันจะตายหา
มาทุกอย่างเลย
พี่กดไม่ทันพี่กดไม่ทัน
นี่อาดิดา
ไม่ทัน
ส
ไนกี้
ก็เปิดอีกทีเลยกำลังร้อน
ไนกี้ลูกค้าไนกี้ไนกี้นะไนกี้นะ
ผมว่าเปิดเจอลูกหนึ่งบอกเลยมีคนแย่ง
มีใครรับลูกรีวิวไหมคะ ลูกรีวิวส่งฟรีนะคะ
มีพี่คือผม สวย
นี่อยู่แล้วตัวนี้แบรนด์เยอะ
ทันรอบส่งนะวันนี้นะลูกค้าทันรอบส่งวันนี้เลยลูกค้าทันขายทันขาย
แบรนด์ อันขาย
ทันขายลูกค้า
ขนส่งส่งก่อนสงกรานต์นะลูกค้า
ใช่ยังส่งก่อนนะลูกค้านะถ้าหลังสงกรานต์นะไม่ส่งนะ
เขาหยุดวันที่สิบเอ็ดกัน
ใช่วันที่สิบวันสุดท้ายนะคะลูกค้ารีบตุนรีบตุน
ตุนนายก็ตุนเลย
ตุนได้ตุนเลยนะ
หมดแล้วหมดเลย
แล้วก็หยุดอีกยาวนะลูกค้าหยุดอีกนานเลย
เปิดสิบเจ็ดนอน
ใช่
ไนกี้ โหยแบรนด์เยอะมาก Nike Adidas Fila Champion
มาหมด
มาหมด
ไนกี้ออกอย่างเยอะ
พวกอะไรอะไรพวก
กับอาดิดาสอะยังเยอะ
ปีโดเพิ่งจะเห็นตัวนี้ โปโลค่ะตัวนี้ โปโล สตาร์
มีอยู่แล้วนะลูกค้านะแบรนด์มีอยู่แล้วนะมีอยู่แล้ว
แบนบึม
แบรนด์บึมนะมาอ่านอ่านไม่ออกก็ไม่อ่านนะ
อย่างไวเลยนะ มาอีกแล้ว
North Face อีกแล้วค่ะ North Face
สองตัวนี้ก็คุ้มแล้วไหม คุ้มแล้วนะ ใส่เอ็มสวยมาก เอาเร็ว นอนแล้วง่วงแล้ว
นี่
เออ
โคลัมเบีย
โคลัมเบียพิกเจอร์
ยังว่างอยู่นะลูกค้ายังว่างอยู่นะโคลัมเบียโคลัมเบียนี่
อันนี้น้องใส่ได้ไนกี้
อันเดอร์
ไซส์ S
Under ลูกค้า Under
Under Nike Adidas นี่ออกเดิม
Under ใช่
เออเออเออแฟน
Under ของเขาอยู่แล้วลูกค้า
โปโลอีกแล้ว
เนี่ยสวยๆเลยลูกค้าดู
แบรนด์เยอะนะคะ
แบนบึ้มแบนบึ้ม
โอ้ยพริก
ไนกี้
ลายพริก
พริกเหรอ
คิดอะไรวะ
นี่ไงลายพริกใช่พริกไหมเนี่ย
ไนกี้ ไหน อ๋อใครขาดพริกจัดเลยค่ะใครไม่เผ็ดใครไม่แซ่บเอาไป
อ๋อพริก นี่คือล้มลงมาเหรอหรือว่าอะไร
แต่ทองแล้วเนี่ย
ใครเอาไปแซ่บเลยลูกค้า
นี่เหรอตรงนี้เหรอ
ดูแล้วดู
อันเนี้ย
ดูแล้ว
เอาเหรอ
เดี๋ยวเหนียวซับไป แบนบึมนะคะแบนแบนแบนบึม
ขาแบนบึมเลยนะสวยนะ
แบนบึมนะลูกค้านะแบนนะแบนเยอะ สวยๆเลยลูกค้า
รับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะ
ส่งฟรีเหมือนเดิม
ส่งฟรีสองลดห้าร้อยเอาเยอะมีราคาส่งไปจ้ะ
โอ้ย สองสองรถเอ้ยสองลูกรถห้าร้อยอีกสองรถ
ใช่
กลัวเขาแย่งเอง
สองรถ
เอ
ใจเย็น
อ
ยายรีบจริง
ซื้อเยอะลดเยอะนะลูกค้านะ
ดีโอไม่พูดดีโอไม่พูด ดีดา ดีโอเหมือนเดิม
จะเหมาก็เหมาได้นะลูกค้านะดีดาสีขาว ซื้อเยอะก็ลดเยอะเหมือนเดิม
รัสเซลมาอีกแล้ว
เซิร์ฟ
โอ้เซิร์ฟนะลูกค้าลูกค้าดอกคณะดอกคณะไม่ใช่ว่าเลอะนะดอกดอก
อ่าดูเลยทุกตัว
หมดย่าง
จะหมดแล้ว เซิร์ฟ
เซิร์ฟมาอีกแล้วเซิร์ฟ เซิร์ฟเลย
รีวิวรอบสองแล้วนะลูกค้า
ไปมาไปมา เซิร์ฟลูกค้า นี่ยัง
กระดุมแตกและอ้วนจัด
นี่โอ้โหเอาอะไรมาอ้วน
รีวิวอยู่กระดุมแตกปุ๊บ
ป้ายออก